ร้านเนี้ยมันเอาเป็นบ้านเก่ามาทำลูกค้าที่มาจะรู้สึกแบบอยากให้มีความเป็นกันเองเหมือนเป็นมิตรช่วงนี้มันใกล้เทศกาลเราก็เลยมา decorate ให้เป็นธีมคริสต์มาสดินเนอร์เป็น private dinner ลูกค้าสามารถจองได้
สวัสดีค่ะ พบกับ Now Home Tour นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านมิตรค่ะ เป็นร้านของพี่เพลง
เป็นร้านอาหารที่อร่อยที่สุดในย่านอารีก็ว่าได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถามพี่เพลงก่อนว่าทำไมถึงชื่อว่าร้านมิตรค่ะ
อืม จริงๆตอนแรกที่พี่มาเซ้งร้านเนี้ยมันชื่ออื่นมาก่อน
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้คนจำในชื่อของเราเองก็เลยตั้งชื่อใหม่ขึ้นมาที่ได้เป็นชื่อมิตรเพราะว่ารู้สึกว่ามันจำง่ายมันออกเสียงง่ายแล้วก็เราอยากให้แบบมันสื่อถึงบรรยากาศที่อบอุ่นร้านเนี้ยมันเอาเป็นบ้านเก่ามาทำแล้วก็มันอยู่ในย่านที่เป็นแบบย่านที่อยู่อาศัยอยากให้แบบคอนเซปต์ของร้านมันเป็นแบบสไตล์เหมือน
อืม
home cook อาหารที่แบบเหมือนมานั่งทานบ้านเพื่อนมานั่งสวนหลังบ้านที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วบรรยากาศพนักงานการต้อนรับหรือว่าลูกค้าที่มาจะรู้สึกแบบอยากให้มีความเป็นกันเองเหมือนเป็นมิตรทุกวันนี้คือไม่มีลูกค้าเลยนะมีแต่เพื่อน
เอาเหรอ
อืม
มีเมนูไหนที่รู้สึกว่ามันเป็นเมนูเด็ดมาบ้านฉันต้องกินเมนูนี้
ต้องบอกก่อนว่าคอนเซปต์คือไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่ผงปรุงรสทุกชนิดคือเหมือนทำที่บ้านจริงๆเน้นแบบเลือกวัตถุดิบที่มันมาจากแหล่งพอมาประกอบอาหารนะมันก็จะแบบได้รสชาติที่ดีโดยที่แบบไม่ต้องใส่ผงชูรสจานที่แบบเด็ดสุดที่คนสั่งเยอะสุดตอนนี้ข้าวผัดกากหมูจะผัดแบบสไตล์แบบแห้งๆ
อืม อืมคือน้ำลายรอแล้วนะฝั่งนั้นนะ
คือแบบเออเหมือนแบบว่าผัดกระทะแบบกระทะจีนๆนึกออกไหม
อ่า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 
เออไฟแรงๆอะไรอย่างเงี้ยก็อันเนี้ยคนจะสั่งเยอะแล้วก็ไข่ลูกเขยกุ้งกรอบเพราะว่าซอสมะขามเราทำเองก็เป็นเมนูที่ไม่เผ็ดแบบเด็กทานได้คนไม่ทานเผ็ดทานได้แล้วก็มันได้ทานทั้งไข่ลูกเขยกับกุ้งทอดซอสมะขามรวมอยู่ในจานเดียวกัน
อ่า
อันนี้ลูกค้าก็สั่งเยอะ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งวุ้นเส้นผัดหอมหอมเป็นวุ้นเส้นผัดกับสตอกระเทียมดองชะอมแหนมเราก็เลยมาตั้งให้มันเป็นน่ารักว่าวุ้นเส้นผัดหอมหอมอะไรเงี้ยอันนี้ขายดีมากค่ะ
ทำไมพี่เพลงถึงเลือกย่านนี้มาเปิดร้านอาหาร
หนึ่งคือพี่อยู่แถวอารีอยู่แล้วด้วยสะดวกในการแบบเรามาดูแลได้ตลอดแต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยว่าเออทำเลที่เราอยู่มันแบบมี potential มากขนาดไหนซึ่งย่านอารีทุกคนก็รู้ว่าเอ้ยมันเริ่มจะเป็นที่ฮอตฮิตของแบบกลุ่มวัยรุ่นคนทำงานอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีคาเฟ่มีร้านอาหารเกิดใหม่เยอะแล้วก็มันยังไม่ได้พลุกพล่านเหมือนพวกแบบโซนแบบสุขุมวิททองหล่อก็รู้สึกว่าเออเหมาะที่จะมาทำย่านนี้บวกกับเราบังเอิญได้มาเจอที่นี่พอดีที่เจ้าของเก่าเขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดเราก็ชอบ
อืม
space ของที่นี่ที่มันแบบมีความ outdoor ในโซนอารีเนี่ยมันจะเป็นตึกๆซะส่วนใหญ่แทบจะไม่ถึง สามสี่ ร้านเลยที่มันจะมีต้นไม้ใหญ่ได้หรือว่ามีที่จอดรถมีพื้นที่ outdoor ได้มันมันแทบไม่มีเลยอะในในโซนอารีก็อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่มีก็เลยรู้สึกว่าเออชอบ
อืมอืม อืม
space
พี่อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเขาจะ feeling ไหน
อยากให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นแล้วก็สสบายๆอ่ะคือร้านมันจะไม่ได้เป็นทางการอย่างพี่จะบอกพนักงานสอนทุกคนว่าให้เหมือนแบบพูดคุยกับลูกค้าถาม
อืม อืม
feedback เหมือนกับว่าแบบเราใส่ใจอยากจะรู้จริงๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
สมมติแบบถามว่าอาหารเป็นยังไงบ้างก็ให้ถามแบบอยากรู้จริงๆว่าเออมันเป็นยังไงเออหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะเป็นยังไงบ้างฉันทำอร่อยไหมแม่ทำอร่อยไหม
ใช่ใช่ถ้าสมมติว่าลูกค้ามีเมนูที่อยากกินแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมนูของร้านอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบบอกเราได้ว่าเออทำไมลองทำเมนูนี้ไหมอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเอาจัดมาเป็นเมนูพิเศษของเดือนนั้นคืออยากให้มีความรู้สึกเหมือนแบบเป็นร้านอาหารบ้านเพื่อนมาบ้านเพื่อนมีความอบอุ่นสัตว์เลี้ยงก็เข้าได้ที่นี่แบบ
ให้ทำได้เลย อ๋อ เออเออเออ
welcome มากๆรับจัดงานด้วยซึ่งแบบบรรยากาศของร้านอ่ะก็จะเหมาะกับลูกค้าที่อยากจะมาจัดงานงานเล็กๆงานแต่งงานขอแต่งงานอะไรเล็กๆที่ไม่ได้แบบมีพิธีรีตองมากเหมือนจัดงานในสวนน่ารักน่ารักสไตล์ฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะอยากให้มีความรู้สึกแบบ homey แล้วก็เป็นกันเอง
เดี๋ยวเราให้พี่เพลงพาทัวร์ร้านนี้ก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงมุมไหนมีมุมไฮไลท์มีมุมยอดฮิตกันบ้างนะคะไปเลยอ่ามาถึงโซนแรกห้องนี้มันเป็นอะไรยังไงอ๋อ
โอเค ค่ะ ตรงที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นบริเวณห้องชั้นสองค่ะปกติมันจะเป็นห้องส่วนตัวลูกค้าสามารถมาจัดประชุม meeting มีใช้โปรเจคเตอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้พอดีว่าช่วงนี้มันใกล้เทศกาลเราก็เลยมา
อ๋อมีด้วย
decorate ให้เป็นธีมคริสต์มาสดินเนอร์เป็น private dinner ลูกค้าสามารถจองได้จริงๆอันนี้จัดไว้ให้ดูว่าประมาณ หกถึงแปด ที่แต่มันสามารถขยายไปได้ถึง สิบสอง ที่
โอ้โห
สามารถจัดแบบให้เอาอาหารมาลงเป็นลายบุฟเฟ่เล็กๆหรือจะจัดสั่งเป็นคอร์สเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักเลยมันเป็นสไตล์เหมือนแบบเราจัดเบอร์คริสต์มาสจัดธีมงานที่บ้านเรา
เออ ก็เดี๋ยวพาไปด้านล่างก็ได้ค่ะตรงชั้นลอยแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูสวนข้างนอกเออ
อ่าด้านล่าง โอเลไปกันเลย นี่เป็นอีกหนึ่งโซนที่รู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันแบบสบายมากรับลมมาก
อ่า ใช่ถือว่าเป็นจุดขายของร้านเลยเพราะอย่างที่บอกว่าในโซนอารีไม่ค่อยมีร้านที่มีพื้นที่ outdoor จริงๆถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวหน่อยอะค่ะลูกค้าก็อยากจะมาแบบนั่งทำงานนั่งชิลตรงนี้ก็เป็นบริเวณจัดงานด้วยนะ
อุ้ย นั่งชิลเลยเนาะ
decorate ได้หลายอย่างเวลาแบบเห็นอย่างเงี้ยมันโล่งๆใช่ป่ะแต่ถ้าเราแบบ set up โต๊ะขึ้นมาหรือว่าเอาดอกไม้เอาไฟอะไรมาลงมันก็คือสวยเลย
มันเป็นพื้นที่กำลังพอดีนะที่เรียกว่าเป็นสเปซที่แบบก็บริเวณเนี้ยเพียงพอต่อการแบบจัดงานสักงานหนึ่ง
ใช่แล้วก็จริงๆร้านเนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเราจะมาเจอหน้าร้านตรงนี้ก่อนซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบมุมถ่ายรูปหลักเลยถ้ามีแสงเข้าอ่ะตรงนี้มันจะแบบถ่ายสวยพอดี
อืม ชอบอ่ะชอบความเป็นไม้ใช้งานไม้แล้วก็ตัดด้วยโทนแบบสีขาวของตัว่บ้านเนาะ
อ่า ใช ใช่ใช่คือเนี่ยพยายามทำให้มันเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกันมาจากข้างบนมาถึงพื้นตรงนี้เลย
อืม รวมไปถึงเชื่อมต่อจากโซนข้างในด้วยนะเออ
แล้วก็เชื่อมไปด้านบนด้วยแล้วก็เอาเก้าอี้มาตั้งจริงๆตรงนี้เป็นทางเข้าหลักของร้านแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเข้าอีกทางหนึ่ง
อ่า ว้าวมีช่องทางพิเศษไปเลย
นี่ นี่มาเลย
อ่าอีกหนึ่งโซน
ค่ะก็คือเข้าทางนี้ก็ได้ตรงนี้ก็จะบริเวณเฉลียง เหมือนกับเฉลียงของบ้านถ้าสมมติว่าใครที่มาปิดโซน
อืม
private โซนชั้นลอยตรงนี้เราสามารถขึ้นทางนี้แล้วก็เข้าประตูนี้ได้เลย
เข้าทางนี้ได้เลยทำไม
มุมนี้นะช่วงประมาณห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งอะถ้าเรายืนตรงเนี้ยอะคุณลองไปยืนนะคะ
แสงลงใช่ไหม อ่ะยืน
แล้วมันจะมีแสงแดดของพระอาทิตย์ตกอะเข้ามาตรงนี้เธอเป็น golden hour
ก็จะผ่านหน้าว้าว
มันถ่ายรูปสวยมาก ตรงนี้คือเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเราไปด้านในตามมาเลย
ตรงนี้จะเป็นบริเวณชั้นลอย เป็นจุดที่ให้ลูกค้านั่งเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าเพดานมันจะสูงเห็นไหม
อืม
แล้วก็นั่งแล้วมันจะโปร่ง ตรงเนี้ยก็คือแบบจัดไว้หลาย ๆ โต๊ะตามมุมต่างๆ แล้วก็พี่จะทำให้มันแบบโล่งๆไว้ก่อน ไม่ติดอะไรเลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่แบบสมมติลูกค้ามาจัดงาน ลูกค้าสามารถแบบสั่งให้แบบ decorate เป็นธีมสีธีมอะไรของตัวเองได้
วันเกิดต่างๆ anniversary ต่างๆอ่า
ถูกต้องบางทีก็ติดลูกโป่งติดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเทศกาลหรืออะไรเราก็สามารถแบบแขวนรูปแขวนภาพอะไรตามสไตล์ที่แบบเราอยากจะจัดได้ ตรงนี้ก็นั่งได้อีกเป็นโต๊ะ
อืม
long table อีกประมาณ ยี่สิบ ที่ค่ะ
จริงๆแล้วแบบร้านนี้จุได้ประมาณกี่คน
ประมาณ แปดสิบ คิดว่าแบบถ้ากำลังดีอาจจะสักถ้าจัดงานมาเหมาอาจจะสักประมาณ สี่สิบห้าสิบกำลังดีมันก็จะไม่แน่นมาก
อ๋อมันไม่ดูแบบเอออึดอัดเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่นั่งได้ค่ะ มันจะเป็นโซนเป็น long table
อุ้ยมุมนี้ก็น่ารักนะ
อันนี้ก็ private ประมาณนึงนะสมมติมากลุ่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆแล้วนั่งมาเออมานั่งตรงนี้ได้เลย
ใช่ เอาโต๊ะชิดกันก็นั่งได้ประมาณ สิบแปด ที่อ่ะ เคยมีลูกค้ามาเช่าประชุม
อืม
แล้วเขาก็เปิดสไลด์กันอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มเล็กๆใช่
เฮ้ย จริงจั ง พี่เพลงก็พาทัวร์ครบแล้วนะคะของร้านมิตร
ค่ะ
ก็อยากจะให้พี่เพลงฝากนิดนึงว่าถ้าใครอยากจะมาร้านมิตรนะคะ
ใช่ อ่า
มาติดต่อช่องทางไหนดูภาพตรงไหนได้บ้างเผื่อจะจอง booking มาเลย
ได้เลยค่ะ ก็คือตอนนี้ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่ม อยู่ตรงแถวซอยอารีค่ะ ซอยพิบูลวัฒนาหนึ่ง ถ้าเกิดว่าอยากจะมาหรือว่าอยากจะเข้ามาดูก่อนบรรยากาศอะไรเงี้ย ก็เข้าไปที่ ไอ จี ไลน์ Facebook หรือ TikTok ก็ได้ ชื่อเดียวกันหมดเลยเป็น แอท แล้วก็ Mitt Restaurant สะกดเป็น M I T T นะคะ
วันนี้สนุกมากจริงๆ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะทุกคนอยากจะให้ nowhometour ไปพบใครไปเจอร้านไหนนะคะ นาวจะพาไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมะนาวศรศิลป์แล้วก็ nowhometour ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย